ภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมให้กับพวกเราชาวไทยนั่นเองนะคะ ในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรียนคุณบุญยนิต วงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ นาวากาศเอกสมศักดิ์ ขาวสุวรรณ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ศาสตราจารย์ดร.สุพจน์ เตชะวรศิลป์สกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้วยความยินดีครับที่ได้เข้าร่วมเป็นองค์กรหนึ่ง ที่จะได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยความร่วมมือในการใช้ประโยชน์จากข้อมูล และการขยายเครือข่ายข้อมูลตรวจวัดคุณภาพอากาศ เพื่อการบริหารจัดการคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมในวันนี้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองให้ความสำคัญในการศึกษาวิจัย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในมิติของการสร้างนวัตกรรมที่จะช่วยป้องกันปัญหาและมิติของการเยียวยารักษาสุขภาพ ดังที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ได้รับผลกระทบจากวิกฤตฝุ่นควันเป็นประจำทุกๆปีมามากกว่า 10 ปี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหานี้ โดยได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานด้านวิชาการ เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการสนับสนุนการดำเนินงานในภารกิจดังกล่าว นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังได้รับทุนสนับสนุนการวิจัย จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.กระทรวงอว เพื่อออกแบบและพัฒนาเครื่อง Dust Boy ซึ่งเป็นอุปกรณ์ตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยระบบเซ็นเซอร์แบบต้นทุนต่ำ มีความแม่นยำสูง สามารถส่งข้อมูลจากตัวเครื่องเข้าสู่ฐานข้อมูลกลาง และในโครงการวิจัยยังได้พัฒนาฐานข้อมูลในการเฝ้าระวัง และเตือนภัยสถานการณ์ PM 2.5 ให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง และในภาพรวมของประเทศ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ติดตั้งเครื่อง Dust Boy ในสถานบริการสาธารณสุข สถานศึกษา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วมากกว่า 400 จุดทั่วประเทศ คาดว่าภายในปี 2565 นี้ จะขยายเพิ่มอีก 500 จุด โดยในภาพรวมทั่วประเทศจะมีเครื่อง Dust Boy อยู่เกือบ 1,000 จุด ข้อมูลการตรวจวัดจากเครื่อง Dust Boy จะถูกเก็บรวบรวมไว้ในระบบฐานข้อมูลกลาง เพื่อใช้รายงานผลแบบเรียลไทม์บน Multiple Platform ผ่านเว็บไซต์ ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Climate Change Data Center และเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศ Air Quality Information Center ให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่าย ซึ่งนอกเหนือจากการรายงานผลการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กแล้ว ทางคณะวิจัยยังได้พัฒนาโมเดลการพยากรณ์คุณภาพอากาศล่วงหน้า 3 วัน และมีแผนที่จะพัฒนาเพิ่มให้สามารถพยากรณ์ได้ 7 วัน โดยใช้ AI มาร่วมวิเคราะห์และประมวลผล เพื่อให้เกิดเป็นข้อมูลที่เหมาะสมกับพื้นที่มากขึ้น อีกทั้งยังได้บูรณาการข้อมูลจุดความร้อนจากดาวเทียมโมดิส และของนาซาเพื่อใช้ประกอบการรายงาน สถานการณ์ฝุ่นควันอีกด้วย สำหรับในระยะต่อไป มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีแผนจะดำเนินงานในเรื่องการบริหารจัดการข้อมูล Big Data และเตรียมความพร้อมขยายผลการใช้ประโยชน์จากระบบฐานข้อมูลฝุ่นควัน โดยการเปิดเป็นนวัตกรรมแบบ Open Innovation ที่สามารถแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ให้กับผู้ที่ต้องการนำข้อมูลไปใช้งาน ซึ่งหากมีสตาร์ทอัพหรือผู้ประกอบการที่ต้องการจะแลกเปลี่ยนข้อมูล ก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้ เพราะถือว่าเป็นงานวิจัยของประเทศ และการเปิด Open API จะทำให้สามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้ในเว็บไซต์ทุกสถานี จากผลงานที่ผ่านมานำมาสู่โอกาสอันดีในวันนี้ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ขยายเครือข่ายข้อมูลตรวจวัดคุณภาพอากาศอย่างเป็นทางการ และมีความยินดีที่จะสนับสนุนทรัพยากร ตลอดจนองค์ความรู้ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ที่มีความสำคัญในการจัดการคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน และประเทศชาติของเราสืบไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องขอกราบขอบคุณนะคะ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนะคะ